หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟ้อ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวไอ้สกอยสาวของพี่คนเดียว
ไอพี่ทิศพี่ทิศรู้ไหมว่าหนูรักพี่ทิศมากโอ้ยอ่ะนั่นแหละเราคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
แค่สามปีเอง
แม่ตายจริงอยู่กันตลอดไปอืมตายอืม
แต่หอมเยอะ
อืม อืม อะไรอีสาวกรุงเทพมาไปได้ยังไง ไม่สวยตรงไหนเล็กไม่สวยตรงไหนผิวก็จะสวยไม่ยอมได้สวยนักใช่ไหมเดี๋ยวต้องเจอแรงๆอย่างนี้
โอ้ ไฮ บาโลแมนโอ้ ไฮ บาโลแมน ลาลาอาอาลามาลามามา กากาโอลาลาวาโชบาโลแมนลาลาอาอาลามาลามามา กากาโอลาลาวาโชบาโลแมน
ไงล่ะ เป็นไงล่ะชะนีกรุงเทพก็ตายเป็นไงล่ะอยากให้แต่งตัวแรงๆเซ็กซี่อืมตอนแรกก็จะแต่งกาแก้พอแต่งออกมากลายเป็นตัวมิชลินเนี่ยไงดีก็ไม่รู้ค่ะเกิดกว่าไปแล้ว กลับบ้าน ไปไปกลับบ้าน
พ่อครับ
โอ้ยดอกน้ำคันมากเลย
โอ้ยดอกกูอยากจะเป็นกูอยากจะเต้น กูอยากจะเต้นมากอีดอกกูให้กูแอบเป็นผู้ชายกูไม่ไหวจริงๆอีดอกกูแบบอยาก
น้ำคันมากเลยกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นแบบสาวมากแมนมาก
กูยังไม่เลิกถ่ายเลย